สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ สินค้าก็เข้ามาประมาณ 2 วันแล้วครับเพื่อนๆ ก็เพิ่งจะมีเวลาว่างวันนี้แหละครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วครับ สินค้าเข้ามาประมาณสัก น่าจะเป็นวันที่ 11 นะครับ วันนี้วันที่ 13 ครับ วันศุกร์ครับเพื่อนๆ จะมาแกะกล่องแล้วครับ ว่าข้างในจะเป็นอะไรเอ่ยนะครับ มาดูกันครับว่าข้างในจะเป็นอะไร ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันครับ ว่าสินค้าเราจะมาถูกสเปคไหมครับ ถ้าไม่ถูกสเปคเราก็คงจะเสียใจแน่ <laughs> โอ้ แพ็คมาดี แพ็คมาดี มันเหนียวนะเพื่อนๆ เออ นะ เพื่อนดูมาสองชิ้นนะครับ มาดูกันครับ สองชิ้นคืออะไรนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ โอ้ เพื่อนๆ นี่จะเป็นอะไรเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆ นี่ จะเป็นหน้าตาเนี่ยจะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ นี่คาร์บูเรเตอร์สำหรับเครื่องตัดหญ้านะ รุ่นนี้ก็ถือว่าราคาไม่ถึง 200 นะครับ แล้วก็สองตัวนี้ 250 บาทมั้ง สองตัวนี้ครับ ก็ถือว่าประมาณนี้ 250 บาท 250 บาท 260 บาท ประมาณ จำราคาไม่ได้เพื่อนๆ ไม่ถึง 300 ครับ ถ้าไปซื้อตามสถานที่ ร้านที่จำหน่ายเกี่ยวกับอะไหล่ตัดหญ้าเนี่ย ลูกนี้ไม่ต่ำกว่า 500 นะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ซื้อมาสองตัวยังไม่ถึง 300 เลยครับเพื่อนๆ 250 260 บาท หน้าตาแบบนี้ก็ถือว่าผลิตมาดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ